คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับแฟนรายการเราคืออาเซียนครับไปเที่ยวสงกรานต์กันมาหรือเปล่าครับโอเคไหมครับเรียบร้อยดีนะครับแล้วก็เดินทางกลับบ้านเรียบร้อยเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็คงจะมีการฉลองแล้วก็มีการเดินทางกันอยู่พอสมควรนะครับในประเทศสมาชิกอาเซียนเองเนี่ยก็มีเทศกาลนี้นะครับอย่างผมเคยประจำการอยู่ที่สปป.ลาวเนี่ยเขาเรียกปีใหม่ลาวนะเขาจะไม่ได้เรียกว่าสงกรานต์นะแล้วก็หลายๆประเทศในอาเซียนก็จะฉลองช่วงเทศกาลเหล่านี้นะครับเพราะว่าเราถือว่าเป็น shared culture นะครับเป็นวัฒนธรรมร่วมกันของภูมิภาคนะครับรวมทั้งประเทศที่เรากำลังจะพูดถึงในวันนี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นคู่เจรจาที่สำคัญอีก คู่เจรจาหนึ่งของอาเซียน อินเดียครับ อินเดียถือว่าเป็นประเทศที่มีความใกล้ชิดของเอ่อ ในเชิงวัฒนธรรมในเชิงประชาชนกับภูมิภาคของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์หรือว่าเขาเรียกว่า civilization นะฮะคืออารยธรรมเนี่ยก็มีผลส่ง มาที่ภูมิภาคแล้วก็มี เขาเรียกว่า อิทธิพลนะครับในในเชิงของวัฒนธรรมและความเป็นอยู่การใช้ชีวิตด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย พอดีกับช่วงหลังสงกรานต์นะครับผม จึงนำเสนอเรื่องของความสัมพันธ์อาเซียนอินเดียซึ่งเป็น ประเทศใหญ่ที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านใกล้ชิดนะมีพรมแดนติดกับเมียนมาด้วยซึ่งเป็นสมาชิกอาเซียนของเราด้วยนะครับ วันนี้ผลการประชุมที่ผมจะนำเสนอเนี่ยเป็นการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส ของอาเซียนกับอินเดียนะครับซึ่ง เกิดขึ้นในช่วงที่ มีการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนที่กรุงจาการ์ตานะครับตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมนะครับและปีนี้พิเศษเพราะว่าจริงๆส่วนใหญ่การประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสกับคู่เจรจาเนี่ย จะจัดที่ประเทศ ที่เป็น ประเทศผู้ประสานงานนะครับซึ่งสำหรับอาเซียนและอินเดียแล้วคือสิงคโปร์นะครับในช่วงนี้หรือประเทศคู่เจรจานั้นๆก็คืออินเดียนะครับแต่พิเศษเพราะว่า <coughs> คราวนี้เนี่ย อินโดนีเซียครับ ถือว่าเป็นเจ้าภาพนะฮะในการจัดประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสในช่วงต้นเดือนมีนาคม ก็เชิญประเทศสมาชิกอาเซียนไปแล้วนะฮะแล้วก็มี การประชุมกับคู่เจรจาอื่นๆด้วยรวมทั้งกรอบอาเซียนบวกสามและกรอบการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกด้วยนะครับก็เลยชวน <coughs> อินเดียนะครับไปเข้าร่วมการประชุมด้วย เป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสของอินเดียนะครับชื่อ <coughs> ท่านท่านโซบราคูมานะครับ ครับซึ่งอินเดียเนี่ยก็มีประเด็นที่สำคัญที่จะต้องเอ่ยถึงนะครับเช่นเดียวกันกับสหรัฐอเมริกานะครับในเมื่อ ปีที่แล้วเองนะครับเป็นช่วงที่อินเดียเนี่ยเสนอ จะจัดตั้งนะครับ Comprehensive Strategic Partnership นะครับหรือความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์แบบรอบด้านกับอาเซียนนะครับ ซึ่งอินเดียก็เป็นอีกประเทศหนึ่ง <coughs> ควบคู่ไปกับสหรัฐนะครับในการที่จะจัดตั้ง ซี เอส พี และ กำลังอยู่ระหว่างการจัดทำ เอ่อเอกสารแนบท้ายตัวแผนปฏิบัติการซึ่งมีอยู่แล้วในปัจจุบันนะครับเป็นเอกสารที่เรียกว่า Annex นะครับ เอกสาร Annex อันนี้เนี่ยอาเซียนกับอินเดียกำลังคุยกันอยู่ว่าจะ มีประเด็นเพิ่มเติมจากสิ่งที่มีอยู่ในแผนปฏิบัติการปัจจุบันอะไรบ้างเพื่อที่จะเสริมสร้างนะครับมูลค่าให้กับความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ ที่แบบรอบด้านแล้วตอนนี้นะครับดังนั้น ซี เอส พี ของอาเซียนอินเดียเนี่ยก็กำลังดำเนินการจัดทำแผนอยู่และประเด็นหลักๆที่ผมเอามา บอกได้ตอนนี้นะครับที่อินเดียกับอาเซียนคุยกันอยู่ก็คือมีเรื่องของ connectivity แน่นอนครับมีพื้นที่ที่ติดต่อกันเพราะฉะนั้นความเชื่อมโยงเนี่ยเป็นประเด็นที่อินเดียให้ความสำคัญอาเซียนให้ความสำคัญนะครับจะต้องเชื่อมโยงไป สำหรับ อาเซียนเองก็ถือว่าเป็นการ look west นะครับในขณะที่อินเดีย ก็มี นโยบาย Look East และ Act East นะครับก็คือไม่ใช่แค่มองมาอย่างเดียวแต่ว่าดำเนินการด้วยนะครับซึ่งการเชื่อมโยงกันเนี่ยเป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายให้ความสำคัญนะครับประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทางอาเซียนกับอินเดียให้ความสำคัญคือเรื่อง digitalization คือการทำให้เป็นดิจิทัลนะครับซึ่งอินเดียมีขีดความสามารถในเรื่องนี้มากๆนะครับจริงๆแล้วอินเดียเป็นประเทศที่ มีความไฮเทคนะฮะมีการพัฒนาในเรื่องของ ไอ ซี ที นะครับการ พูดถึงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของอินเดียเนี่ยก็ไม่แพ้ใครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ digitalization เนี่ยก็จะเป็น พื้นที่ที่จะสามารถมีความร่วมมือกันได้มากขึ้นแล้วก็พัฒนาความร่วมมือให้ เพิ่มพูนมากขึ้นได้อีกนะครับภายใต้ ซี เอส พี อาเซียนอินเดีย เรื่องที่สาม อินเดียให้ความสำคัญกับเรื่อง Maritime Cooperation ซึ่งอาเซียนก็เห็นพ้องนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะมีความร่วมมือในเรื่องของทางทะเล แล้วอินเดียเองก็เป็นประเทศใหญ่ ที่มีมหาสมุทรที่มีชื่อเดียวกันกับชื่อประเทศนะครับคือมหาสมุทรอินเดียนะครับและบริเวณของมหาสมุทรอินเดียเนี่ยก็เป็นบริเวณที่อยู่ทางภาคตะวันตกของ อาเซียนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงความร่วมมือทางด้านทางทะเลเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นที่ ต่างฝ่ายต่างเห็นพ้องว่าควรจะต้องเพิ่มพูนความร่วมมือในเรื่องนี้นะครับ สุดท้ายท้ายสุดหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับคือเรื่องของ trade and investment นะครับก็คือการค้าการลงทุนนะครับ อินเดียเป็นตลาดใหญ่แน่นอนครับประชากรของอินเดียเนี่ยตอนนี้จะแซงหน้าจีนแล้วนะครับในขณะที่อาเซียนเองก็เป็นตลาดใหญ่ที่มีประชากรและมีทรัพยากรธรรมชาติมากมายนะครับ อาเซียนกับอินเดียเนี่ยพร้อมที่จะเร่งขยาย ขีดความสามารถในการทำการค้าและความการลงทุนร่วมกันนะครับยังครอบคลุมไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวอินเดียก็มาอย่างประเทศไทยเนี่ยมาเยอะมากนะครับและมากขึ้นทุกปีทุกปีนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยพื้นที่ของอินเดียที่เขามีสโลแกนเรียกว่า Incredible India เนี่ย ก็เป็นที่ที่เป็น พื้นที่ที่ยังสามารถพัฒนาเรื่องของการท่องเที่ยวเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากอาเซียนไปได้อีกมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจนะการค้าการลงทุนรวมทั้งการท่องเที่ยวเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องต้องกันที่จะให้ความร่วมมือและพัฒนา ภายใต้ ซี เอส พี นะครับ ผมขออนุญาตมาลง รายละเอียดในแต่ละเรื่องที่มีการหารือกันในส่วนของ การประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนอินเดียนะครับในเรื่องของ connectivity ก่อนนะครับคือความร่วมมือด้านความเชื่อมโยงนะครับก็อินเดียเนี่ยประกาศเลยครับว่าจะยังคงให้การสนับสนุนการดำเนินการของอาเซียนในการเสริมสร้างความเชื่อมโยง ระหว่างกันในอาเซียนที่อาเซียนมีแผนแม่บทนะครับที่เรียกว่า Master Plan on ASEAN Connectivity ซึ่งจะหมดอายุในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับและคิดว่าอาเซียนเองก็คงจะต้องพัฒนาแผนภายหลังปี สองพันยี่สิบห้า ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแผนการที่จะมีความเชื่อมโยงระหว่างกันในอาเซียนเองและเชื่อมโยงต่อไปที่ อินเดียเนี่ยก็เป็นประเด็นที่อินเดียยืนยันนะครับว่าจะมุ่งมั่นให้ความสำคัญและก็สานต่อความร่วมมือนะครับ พื้นที่ที่เราพูดถึงในเรื่องของความเชื่อมโยงเนี่ยจะต้องกล่าวถึง สิ่งที่เรียกว่า Trilateral Highway นะครับ Trilateral Highway เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าถนนหลวงเส้นทางที่เชื่อมต่อนะครับระหว่างประเทศไทยนะครับ เมียนมาและอินเดียนะครับอย่างที่บอกนะครับอินเดียเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับอาเซียนนะครับก็คือติดกับเมียนมานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวเชื่อมโยงระหว่างอาเซียนกับอินเดียเนี่ย ก็คือ Trilateral Highway นะครับซึ่งโปรเจกต์นี้หรือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีการพูดถึงไม่ใช่แค่เฉพาะส่วน ที่จะเชื่อมโยงระหว่างอาเซียนผ่านไทยผ่าน เมียนมาไปที่อินเดียเท่านั้นนะครับแต่พูดถึงส่วนต่อขยาย ไปทางภาคตะวัน ออกของประเทศไทยนะครับก็คือเมื่อ Trilateral Highway เข้ามาในประเทศไทยแล้วเนี่ยจะมีส่วนต่อขยายไปที่ กัมพูชาหรือว่าสปป.ลาวและเวียดนามด้วยได้อย่างไรเพื่อให้สามารถเชื่อมต่อระหว่างอินเดียกับ มหาสมุทรแปซิฟิกเลยนะครับออกไปที่ ทะเลได้ด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยประเด็นนี้เป็นเรื่องที่ทางอาเซียนกับอินเดียเนี่ยพูด ร่วมมือกันพูดถึงว่าจะต้องขยายความร่วมมือกันอย่างไรนะครับในส่วนของ อีกข้อริเริ่มหนึ่งซึ่งไทยเนี่ยเป็นโต้โผนะครับเป็นผู้ที่จะ ขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันเรื่องนี้กับคู่เจรจาต่างๆมาโดยตลอดเรียกว่า Connecting the Connectivities Initiative นะก็คือยุทธศาสตร์ของความเชื่อมโยงของประเทศต่างๆรอบประเทศ ของสมาชิกอาเซียนเนี่ยเราอยากจะให้มีความเชื่อมโยงระหว่างยุทธศาสตร์เหล่านี้นะครับถ้าอินเดียมียุทธศาสตร์ด้านความเชื่อมโยงของเขาเองซึ่งจะขยายต่อไปที่ส่วนอื่นๆในภูมิภาคออกไปตะวันออกกลางหรือขึ้นเหนือไปทางจีนหรือทางไหนเนี่ย คิดว่าอาเซียนเองก็อยากจะเอาแผนแม่บทของเราเนี่ยไปเชื่อมโยงกับส่วนนี้ของอินเดียด้วยเช่นกันนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งที่ก่อนที่จะหมดเวลาช่วงเบรกก่อนที่จะเบรกเนี่ยนะครับขอพูดถึงก็คือเรื่องว่าความเชื่อมโยงเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความเชื่อมโยงด้านประชาชนนะครับเป็น people to people connectivity ที่อินเดียเนี่ย มุ่งหมายมากแล้วก็พยายามเน้นย้ำนะครับโดยมีเรื่องของการให้ทุนการศึกษา เมื่อก่อนนะครับเด็กนักเรียนไทยเนี่ยไปเรียนที่อินเดียเยอะมากนะครับแล้วก็ไปเรียนภาษาอังกฤษด้วยนะครับเพราะว่าอินเดียก็เป็นประเทศที่ เคยอยู่ภายใต้อาณานิคมของอังกฤษแล้วก็เรียกได้ว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับและเรื่องของการแลกเปลี่ยนโครงการแลกเปลี่ยนผู้สื่อข่าวอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ มีการพูดกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับระหว่างอาเซียนกับอินเดียที่จะ สามารถที่จะ เชื่อมโยงในระดับประชาชนได้นะครับอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือเรื่องของการจัดที่เรียกว่า Artist Camp นะครับคือการจัดค่ายของศิลปินนะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่ น่าจะเป็นนวัตกรรมแล้วก็เป็นความคิดเชิงสร้างสรรค์นะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนไปตอนต้นรายการว่าอาเซียนกับอินเดียเนี่ยมีความผูกพันเชื่อมโยงสายใหญ่ในเชิงวัฒนธรรมในเชิงศิลปะในเชิงความเป็นอยู่นะครับชีวิตอารยธรรมซึ่ง Artist Camp เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่คิดว่าอาเซียนกับอินเดียเนี่ย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยระหว่าง อาเซียนกับอินเดียคู่กันนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของเยาวชนนะครับให้ความสำคัญกับเยาวชนในเรื่องของ การเชื่อมโยงระหว่างประชาชนซึ่งเยาวชนจะเป็นพลังและเป็นอนาคตของความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับอินเดีย เดี๋ยวขออนุญาตไปเบรกสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่สองของรายการ ผมจะพูดถึงประเด็นที่ได้กล่าวไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Digitalization หรือ Cyber Security นะครับเรื่องของความร่วมมือด้าน Maritime นะฮะทางทะเลแล้วก็เรื่องของการค้าและการลงทุนและการท่องเที่ยวครับเดี๋ยวกลับมากับรายการเราคืออาเซียนครับ
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ครับกลับมากับช่วงที่สองของรายการวันนี้เราพูดถึงอาเซียนอินเดียนะครับในการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสซึ่งเกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาทิ้งท้ายไว้ก่อนพักเบรกนะครับก็คือเรื่องของความเชื่อมโยงระดับประชาชนผมขอแถมอีกนิดหนึ่งนะครับก็คือว่า อินเดียเนี่ย ได้จัดการประชุมอย่างต่อเนื่องนะครับ ครั้งหน้าเนี่ยเป็นครั้งที่ เจ็ด นะครับ เรียกว่า ASEAN India Network of Think Tanks นะครับ แล้วก็เป็น International Conference on Cultural and Civilization เอ่อ Civili ขอโทษครับ Civilizational Linkages นะครับ ซึ่งปีนี้ก็จะจัดการประชุมนี้นะครับ เป็นการประชุมคลังสมองที่เป็นเครือข่ายคลังสมองระหว่างอาเซียนกับอินเดียนะครับ รวมทั้งการประชุมนานาชาติที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อมโยงเชิงวัฒนธรรมและอารยธรรมด้วยนะครับ ซึ่งปีนี้ก็จะจัดเป็นครั้งที่ เจ็ด แล้วนะครับ อันนี้ก็น่าติดตามมากๆเลยนะครับ มาในเรื่องที่สองที่ผมเกริ่นไว้ว่าอาเซียนกับอินเดียคุยกัน คือเรื่องของการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคดิจิทัลนะครับ อินเดียมี ความเชี่ยวชาญ มีขีดความสามารถครับ แล้วก็หลายประเทศในอาเซียนเองเนี่ยก็มุ่งแสวงหาความร่วมมือกับอินเดียในเรื่องเหล่านี้ โดยเฉพาะเรื่องของการเสริมสร้างขีดความสามารถหรือ capacity building นะครับ ในเรื่องของ เอส ที ไอ นะครับ Science Technology and Innovation นะครับ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับ ตลอดจนถึง เอ ไอ นะครับ ปัญญาประดิษฐ์ เป็นสิ่งที่อินเดียก็พัฒนาและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ มีความล้ำสมัย และก็น่าติดตามมากๆนะครับ ในส่วนของทางด้านเทคโนโลยีอีกด้านหนึ่งที่น่าสนใจและอินเดียก็ ไม่แพ้ใครนะครับ ก็คือเรื่องของ FinTech นะครับ FinTech คือเทคโนโลยีด้านการเงินนะครับ ซึ่งอินเดียเองก็มีความเชี่ยวชาญด้วยเช่นกันนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดที่มีการพูดถึงในเวทีหารือระหว่างอาเซียนกับอินเดียก็คือเรื่องของไซเบอร์ Cyber Security ความมั่นคงทางไซเบอร์ ความปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับ ซึ่งจะมีการจัดการประชุมที่เรียกว่า Cyber Policy Dialogue เป็นครั้งแรกนะครับ และการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น รอบปฐมฤกษ์นะครับ ที่จะมีการหารือเกี่ยวกับเรื่องของการ ดำเนินนโยบายในเรื่องเกี่ยวกับไซเบอร์ระหว่างอาเซียนกับอินเดียนะครับ ประเด็นที่สามครับที่อาเซียนกับอินเดียพูดคุยกันคือความร่วมมือทางทะเล เรื่องนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับแนวนโยบายใหญ่ หรือสิ่งที่เรียกว่า Indo-Pacific นะแนวคิด Indo-Pacific เนี่ยเคยนำเสนอในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่ามีหลายประเทศที่มียุทธศาสตร์หรือแนวนโยบายเกี่ยวกับ Indo-Pacific นะครับในส่วนของอาเซียนเองเราก็มี เอ โอ ไอ พี หรือ ASEAN Outlook on the Indo-Pacific เป็นเอกสารแสดงถึงมุมมองของอาเซียนต่อเรื่อง Indo-Pacific หรือคอนเซปต์นี้ อินเดียก็มี อินเดียมี ไอ พี โอ ไอ หรือ Indo-Pacific Oceans Initiative นะครับ ซึ่งได้มีการจัดทำเอกสารที่เป็นลักษณะของแถลงการร่วมไปแล้วนะครับ ในระดับผู้นำเลยนะครับว่า เอ โอ ไอ พี และ เอ ไอ พี โอ ไอ เนี่ยจะมีการสอดประสานความร่วมมือกันอย่างไรนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยเป็นปีที่สำคัญเพราะว่าอินโดนีเซียในฐานะประธานอาเซียนเนี่ยมุ่งมั่นมากครับที่จะมีความร่วมมือภายใต้ เอ โอ ไอ พี ซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่อินเดียพยายามที่จะผลักดันความร่วมมือภายใต้ ไอ พี โอ ไอ ของอินเดียนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ทางอินเดียเองตอบรับนะครับว่าอินโดนีเซียในฐานะประธานพยายามขับเคลื่อนการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมภายใต้ เอ โอ ไอ พี อยู่ ยกตัวอย่าง กิจกรรมกิจกรรมหนึ่งที่อินโดนีเซียได้นำเสนอมาก็คือว่า ในกรอบที่เคยนำเสนอไปนะครับเป็น สิบบวกแปด เนี่ยที่เรียกว่า อี เอ เอส หรือ East Asia Summit นะครับเป็นกรอบการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกเนี่ยอินโดนีเซียเสนอจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการในเรื่องของเศรษฐกิจชายฝั่งนะครับหรือ Coastal Economy ซึ่ง อินโดนีเซียในการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสครั้งนี้กับอินเดียเนี่ยก็ขอเชิญอินเดียมาเข้าร่วมเวิร์กช็อปอันนี้มาเข้าร่วมการปฏิบัติการประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องนี้นะครับเศรษฐกิจชายฝั่งซึ่งทางอินเดียเองก็น่าจะตอบรับเป็นอย่างดีในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของเอ่อเรื่องของการดำเนินการเกี่ยวกับ ทางด้านความร่วมมือทางทะเลเนี่ย อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นที่อินเดียก็ให้ความสำคัญคือเรื่องความมั่นคงทางทะเลนะครับ Maritime Security อินเดียจะเป็นเจ้าภาพครับจัดครั้งที่หกแล้วครับเป็น Conference ในกรอบของ อี เอ เอส นะครับเป็น อี เอ เอส Conference on Maritime Security ซึ่งปีนี้จะจัดอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่หกแล้วนะครับก็ติดตามเรื่องนี้ต่อไปด้วยเช่นกันนะครับ <coughs> ประเด็นสุดท้ายครับ ที่อาเซียนกับอินเดีย เห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องขับเคลื่อนแล้วก็ผลักดันให้เกิดผลเป็นรูปธรรมมากขึ้น อย่างเป็น เอ่อ เรื่องเป็นราวแล้วก็ ต้องตามประเทศอื่นๆที่เป็นคู่เจรจาอื่นๆให้ทันไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนนะฮะหรือสหรัฐอเมริกาซึ่งมีมูลค่าของการค้าและการลงทุนสูงมากกับอาเซียนเนี่ยนะครับ ก็คืออาเซียนกับอินเดียต้องพยายามครับที่จะให้ มีมูลค่าของการค้า ไปสองทางนะครับก็คืออาเซียนไปอินเดียและอินเดียมาที่อาเซียนเนี่ย ต้องเพิ่มขึ้นมาให้มากๆนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของการดำเนินการตามแผนงานของเสาเศรษฐกิจของอาเซียนด้วยว่าอินเดียจะมาช่วยสนับสนุนอย่างไรนะครับในส่วนที่อาเซียนมุ่งเน้นแล้วก็ผลักดันกับอินเดียเนี่ยเป็นเรื่องของการพัฒนา เอ่อเรียกว่า เอ็ม เอส เอ็ม อี ของอาเซียนเพราะว่าเรามองว่า เอ็ม เอส เอ็ม อี เนี่ยเป็นเรื่องที่ อาเซียนเนี่ย ต้องให้ความสำคัญเพราะ ตัว เอ็ม เอส เอ็ม อี เนี่ยแหละครับเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของอาเซียนโดยแท้นะครับโดยเฉพาะเศรษฐกิจฐานรากและเศรษฐกิจของท้องถิ่นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยคิดว่าเราแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็มีขีดความสามารถในการที่จะพัฒนาร่วมกันกับอินเดียได้ด้วยนะครับกับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ e-commerce นะครับ e-commerce ของอินเดียก็เป็นสิ่งที่ ควบคู่กับเรื่อง FinTech หรือเทคโนโลยีด้านการเงินนะฮะที่ได้กล่าวถึงไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่อาเซียนมองหาความร่วมมือแสวงหาแนวคิดใหม่ๆนะครับที่จะสามารถพัฒนาพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ของเรา FinTech ของเราให้ก้าวไกลได้นะครับโดยมีอินเดียเป็นคู่เจรจาที่สำคัญที่จะให้ความร่วมมือในเรื่องเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับในสี่ด้านที่เราพูดถึงก็คือเรื่องของเอ่อความร่วมมือด้านความเชื่อมโยงนะครับความร่วมมือด้าน การเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคดิจิทัลซึ่งรวมถึง ความปลอดภัยและความมั่นคงทางไซเบอร์ด้วยนะครับเรื่องที่สามเรื่องความร่วมมือทางทะเลนะครับและเรื่องที่สี่ก็คือความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนตลอดจนการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นประเด็นหลักๆสี่เรื่องที่อาเซียนกับอินเดียได้พูดคุยกันในการประชุมครั้งนี้นะครับส่วนความร่วมมือด้านอื่นๆที่อาเซียนกับอินเดียได้พยายามเน้นย้ำนะครับก็ครอบคลุมถึงเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะครับซึ่งถือว่าเป็นประเด็นสำคัญระดับโลกที่ตอนนี้ทุกๆฝ่ายทุกๆประเทศเนี่ยต้องหันมาให้ความสนใจและก็มีความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมนะครับไม่งั้นเราจะมีวิกฤตทางด้านอาหารและอาจจะไม่สามารถที่จะ แต่ละต่างคนต่างฝ่ายต่างทำไม่ได้นะครับต้องร่วมมือกันนะครับกับเรื่องของกลาโหมอาเซียนกับอินเดียก็มีความร่วมมือด้านกลาโหมด้วยเช่นกันอันนี้ครอบคลุมไปถึงเรื่องของความมั่นคงทางทะเลแล้วก็การฝึกร่วมทางทะเลด้วยนะครับ เรื่องของเอ่อการพัฒนาที่ยั่งยืนก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ไทย นะครับครั้งนี้เราก็ไปพูดในเวทีของเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนอินเดียด้วยเช่นกันว่าเรามีบทบาทนำมีบทบาทที่แข็งขันในอาเซียนในฐานะประเทศผู้ประสานงานด้านความร่วมมือด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งเรารู้สึกว่า อาเซียนกับอินเดียเนี่ยสามารถมีความร่วมมือในด้านนี้ได้ต่อไป ซึ่งอินเดียตอบรับเป็นอย่างดีครับเรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยอินเดียพูดถึงว่า ควรจะใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เรียกว่า Green Fund นะครับซึ่งอาเซียนกับอินเดียมีอยู่นะครับกองทุนสีเขียวนะครับเพื่อที่จะมาดำเนินโครงการที่เป็นโครงการเรียกว่าสั้นๆว่า Life นะครับ มีชีวิตนะครับ แอล ไอ เอฟ อี เนี่ยแหละครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเสริมสร้างไลฟ์สไตล์หรือวิถีการดำเนินชีวิต for environment เพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับดังนั้นโครงการที่เกี่ยวข้องกับ life นะครับเรื่องของ lifestyle ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมรักษาสิ่งแวดล้อมเรื่องของการเจริญเติบโตสีเขียว Green Growth Clean and Renewable Energy หรือพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนพลังงานสีเขียวพลังงานสะอาด สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อินเดียผลักดันแล้วก็พูดกับอาเซียนว่า ไทยได้กล่าวนำและเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนการพัฒนาสีเขียวเราเห็นชอบและเราพร้อมที่จะตอบรับในเรื่องนี้และเราก็มุ่งมั่นที่จะพัฒนาเรื่องนี้เช่นกันนะครับ ต้องเสริมนิดนึงครับแล้วก็ต้องไฮไลท์ให้ชัดเลยว่าปีนี้เนี่ยอินเดียเป็นประเทศเจ้าภาพหรือเป็นประธาน กลุ่มประเทศ จี ยี่สิบ นะครับสำคัญมากๆบทบาทนี้ และเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสีเขียวเนี่ยก็เป็นเรื่องที่อินเดียในฐานะประธาน จี ยี่สิบ หรือ จี ยี่สิบ เนี่ย พยายามที่จะผลักดัน เพราะว่ากลุ่ม จี ยี่สิบ เนี่ยเป็นกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว ในฐานะที่อินเดียเป็นประเทศใหญ่ ก็อยากจะผลักดันเรื่องนี้กับประเทศพัฒนาแล้วเพื่อที่จะมาช่วยประเทศกำลังพัฒนาครับในการที่จะขับเคลื่อนเรื่องเหล่านี้การพัฒนาสีเขียวบางทีมันต้องใช้เงินต้องใช้การลงทุนนะครับ ซึ่งอินเดียมองแล้วเห็นว่า จี ยี่สิบ เนี่ยสามารถมาช่วยประเทศพัฒนากำลังพัฒนาในการขับเคลื่อนเรื่องเหล่านี้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการเสนอที่ในการจัดการประชุมสุดยอดที่เรียกว่า Voice of the Global South Summit นะครับซึ่งจัดไปเมื่อเอ่อเดือนมกราคมต้นปีนี้เองนะครับในการที่จะผลักดันให้ประเทศต่างๆเนี่ยหันมาให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับการพัฒนาสีเขียวและการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยเฉพาะการให้ความช่วยเหลือกับประเทศที่กำลังพัฒนานะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ทางอาเซียนพูดคุยกับอินเดียนะครับทิ้งท้ายสุดท้ายเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆก็คือเรื่องของการสาธารณสุขนะครับอินเดียเป็นประเทศใหญ่ผ่านพ้นโควิดมาจำได้ไหมครับมีช่วงหนึ่งที่ประเทศอินเดียคือติดเชื้อโควิดเยอะมากเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ และช่วงที่ผ่านมาอาเซียนกับอินเดียก็ไม่เคยที่จะละเลยว่าเรื่องของความร่วมมือด้านสาธารณสุขเป็นเรื่องที่สำคัญระหว่างอาเซียนกับอินเดีย อินเดียมีขีดความสามารถจริงๆเป็นแหล่งผลิตยาของโลกนะและมีขีดความสามารถในการพัฒนาอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องสาธารณสุขก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมขอทิ้งท้ายไว้ในวันนี้นะครับว่าอาเซียนกับอินเดียจะมุ่งมั่นพัฒนาความร่วมมือกันต่อไปในอนาคตครับ วันนี้รายการเราคืออาเซียนจบลงแค่นี้ครับ จบลงกับเรื่องของความร่วมมือกับอาเซียนกับอินเดีย ในคลิปต่อๆไปครับติดตามนะครับว่าจะมีความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับคู่เจรจาอะไรอีก เพราะช่วงนี้จะเป็นช่วงฮอตครับ หลังสงกรานต์หลังเดือนเมษายน พฤษภาคมเนี่ยนะครับ จะมีการประชุมสุดยอดอาเซียน เป็นระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยกันเองครับ ในช่วงต้นเดือนนะครับ ก็จะมีการประชุมสุดยอดอาเซียน ซึ่งต้องติดตามแล้วเดี๋ยวผมจะนำผลของการประชุมมาเล่าให้ฟังครับ จะจัดที่ลาบวนบาโจครับ เป็นเมืองตากอากาศของอินโดนีเซีย และหลังจากนั้นก็จะมีซีรีส์ของการประชุมที่เป็นการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส ระหว่างอาเซียนกับคู่เจรจาอย่างต่อเนื่องต่อไปครับ วันนี้รายการเราคืออาเซียนหมดเวลาแล้วครับ ขอลาไปก่อนครับ พบกับผมใหม่ในสัปดาห์หน้าในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ